สวัสดีตอนเช้าๆครับ โอเคพามา สำรวจเลาะหน้าบ้าน เมื่อคืนฝนตกครับเมื่อคืนฝนตก ชุ่มฉ่ำครับชุ่มฉ่ำ โอ้พ่อใหญ่ไปใส่หน้าพ่อใหญ่ไปหน้าบ่ สดชื่นครับสดชื่นกับ กาแฟครับกาแฟกาแฟ โอ้หญ้าหกละเขาต้องได้ตัดหญ้าอยู่หน้าบ้าน กาแฟครับกาแฟ ต้นมะยม หน้าบ้านก็หกละลมพัดเมื่อคืนอ่อนเลยช่วย ใบใหม่ปิวแซวเลย โอ้ผู้ใดเนาะมาแยกโต๊ะ หน้าบ้านยามเช้าๆ ครับ ผมก็ท่านได้ตัดอยู่เดี๋ยวจะได้มาตัด ตอกเฟืองฟ้า ยาวแล้ว สาน้ำกับโคกไม้กับคุ้มละนั่นเดี๋ยวลง ครับ โอ้บักกะท่อนล้นบักกะท่อนล้นบักต้อนบักต้องบักต้องเพราะว่า โอ้บักกะท่อนล้นมาเด้อผู้ใดที่ เอาบักกะท่อนไปกิน สมโอ้หน่วยไปเริ่มเลยลูกนี้ กะท่อน ว่าไงลูกพี่ หือ อะไร แฟไหม หือแฟไหม ต้องเลย มีแห้งที่เนาะฝนตกเมื่อคืนเนาะเย็นแล้วเนาะ วื้อ ไปรอหลังบาทก่อนเฮา มองนั่งเล่น ฝนตก โอ้ เครา ฤาษี ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำมองนั่งกับเปียกเบิดจิงสาโอลิซา น้ำยังบ่ทันแห้ง ครับ พาไปหาเลาะหลังบ้าน หลังบ้านหลังบ้าน เปียกเบิดเลยหมองนั่งกระเดิน ฝนสาดป่ะ โอ้มีน้ำอยู่ตัวนี้ แห้งเตียกอยู่กันนะเมื่อคืนเนี่ยน้ำมีน้ำขัง ไปดูหลังบ้าน มีน้ำไหลบ่วะ มันตกเมื่อคืนมีคนออกจับกบจับเขียดบ่เนาะ ชมพู่กำลังแตกใบ โอ้โหระพาก็งามอยู่ตัวนี้ โหระพาโหระพา พริกพริกพริกมะเขือกำลังแตกดอกโอ้ดงโหระพา เขือกำลังเป็นดอก ตะไคร้ บกบักทันบักพุทรา กำลังแตกงานี่ก็หญ้าให้งัว หญ้าให้วัว โอ้ติดบ่เนาะต้นบักไฟเฮา ต้นบักไฟโอ้ติดอยู่ตัวนี้ติดอยู่ติดอยู่โอ้ติดอยู่ บักไฟตัวนี้ได้มาแต่หน้างาน ทางอำนาจเจริญครับ ติดอยู่ติดอยู่ โอเครอดูต่อไป นั่งทำอะไรวะหืม อันนี้โล่ง อัดบล็อกครับอัดบล็อกอัดบล็อกเครื่องอัดบล็อกมืออะไรตัวนี้ โอ้หญ้าหกแล้วมีผู้ใดมาตัดไปให้งัวบ่เนี่ย ฮ้อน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  กาแฟเด้อพี่น้องเช้าๆ ต้นบักเขียบ เขียบกำลังแตกกำลังเป็นหน่วย กำลังจอหน่วยฝนตกมาห่ำแห้ง กำลังเป็นหน่วยต้นน้อยๆเป็นหน่วยเด้อครับ บักนาวบักนาว บริเวณหลังบ้านครับ บริเวณหลังบ้าน โอ้ เฮ็ดหยังซี้ซั้วบ่ได้นะมีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ หยิบหญ้า บริเวณนี้เป็นบริเวณที่สต็อกเสาครับสต็อกเสาปูนเวลา เท เสร็จแล้วก็เอารถ ยกออกมา เก็บไว้บริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้โม่โม่ที่ ที่มาจากหน้างานครับ งานก็เอามาเก็บไว้หลังบ้าน มีอยู่สามสี่ตัวห้าตัวเสียแน่เดี๋ยวก็เก็บไว้เพื่อเอาอะไรครับอันนี้ก็เป็นโรงจอดรถ แล้วก็เก็บ อุปกรณ์ เครื่องมือ สร้างพวกนั่งร้านพวกเหล็กพวกหยังก็เอามาเก็บไว้นี่ครับ ก็ ก็จะเป็นจุดที่เก็บ เก็บเก็บเก็บปูนเก็บปูนให้ปูนมาลงไว้ ใกล้จะหมดละ ใกล้จะหมดแล้วปูน ครับ จะหมดแล้วปูน หาพวกขี้เหล็ก คือขึ้นสูงเดี๋ยววะ ดู ฉันก็มาตัดออกแล้ว บริเวณกองหิน มีแมคโครเฒ่าจอดอยู่คันหนึ่ง โคก็ อายุก็ส่ำๆกับ เจ้าของนี่ล่ะตอนนี้ก็ เป็นโรงจอด เก็บ วัสดุเศษเหล็กที่เหลือๆครับตัวนี้ก็เป็น บ้านเฮ็ดไว้ให้ ลูกหลาน เปิดพักมีห้องน้ำ จุดนี้ บริเวณนี้ประมาณไร่ครึ่ง ว่าสิคิดโครงการอยู่ ว่าสิคิดโครงการอยู่ มันหนึ่งไร่ครึ่งถัดไปนั่นก็เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรรครับแต่ว่ากงไม้ ขึ้นหุ้มเรือนเพิ่นเบิดแล้วล่ะ ถ้าได้มาถางบ่เนี่ย คันแม่นถางก็ น่าจะพาคนงานทำความสะอาดช่วงหน้าฝนช่วงที่งาน ห่างๆโครงการว่าจะ ว่าสิปลูกกล้วยเดี๋ยวลืมว่าว่าปล่อยถิ้มไว้ก็บ่ได้มีประโยชน์หยังว่าสิเอากล้วยมากล้วยมาลง ไร่ครึ่งงาพอได้ ขายกินนะ ครับ สำหรับเช้านี้ก็กับกาแฟเนาะครับเนาะกาแฟร้อนๆ ถือมาโดนเติบยังบ่ทันเซาร้อนอยู่ พามาเลาะบรรยากาศยามเบิ่งยามเช้าครับอยู่ บริเวณ หลังบ้านฝนตกเมื่อคืนครับฝนตกชุ่มฉ่ำ ครับ นี่พามาเลาะเบิ่ง บริเวณเรือนบริเวณสวนครับเบิ่งว่าฝนตกเมื่อคืนมีหยังเปียกมีหยังเสียหายบ่ครับเสาปูนเปียกครับเสาปูนเปียก จักมีคนสิซื้อบ่น้อเสาปูนเปียก สงสัยต้องเอาตากแดดล่ะคือ ตากแดดไว้ก่อนค่อยขาย ย้านเพิ่นบ่เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กด ไลค์กด ติดตามให้เด้อครับทั้ง ขอบคุณทั้ง เพื่อนเก่าและกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ครับฝากช่องบ่าวเรืองเมืองช้าง ให้ ได้ ไว้เป็นหมู่เป็นพวกแหน่เด้อครับ สำหรับช่องสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ